สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูเป้จะพานักเรียนนะคะ เรียนเรื่องชนิดของคำทำหน้าที่หลายหน้าที่นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าชนิดของคำทำหน้าที่หลายหน้าที่อย่างไรนะคะ ชนิดของคำนะคะ ก็จะมีคำนามคำกริยา และก็คำสรรพนามนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนเรียนเกี่ยวกับคำนามก่อนนะคะคำนามก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือคำนามไม่ชี้เฉพาะ และคำนามที่ชี้เฉพาะนะคะ เราไปดูว่าคำนามไม่ชี้เฉพาะ และคำนามที่ชี้เฉพาะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูภาพนะคะ อ่านประโยคและก็สังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสีเดียวกันนะคะ คุณครูเป้มีรูปภาพให้นะคะ ภาพแรกเลยนะคะ เป็นภาพพ่อตัดหญ้า ภาพที่2แม่ทำอาหาร ภาพที่3ตาไปโรงพยาบาลนะคะ ภาพที่4ฉันอ่านหนังสือ ภาพที่5เราตั้งใจเรียน ภาพที่6มันกินปลา เมื่อกี้นักเรียนได้สังเกตไหมคะ ที่เป็น สีเขียวนะคะคำว่าพ่อ คำว่าย่าคำว่าแม่คำว่าอาหารคำว่าตาโรงพยาบาลหนังสือปลาเป็นคำชนิดไหนนักเรียนพอจะรู้ไหมคะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นคำชนิดอะไร เป็นคำนามนั่นเองนะคะ เรามาดูคำต่อไป มีคำว่าฉันมีคำว่าเรามีคำว่ามันเป็นคำชนิดอะไรคะ เป็นคำสรรพนามนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าตัดคำว่าทำคำว่าไปคำว่าอ่านคำว่าตั้งใจเรียนคำว่ากินนะคะเป็นคำชนิดอะไรเอ่ย เป็นคำกริยานะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ชนิดและหน้าที่ของคำนะคะ ชนิดของคำนะคะก็จะมีนะคะ คำนาม คำสรรพนามแล้วก็คำกริยานะคะ วันนี้นะคะเราเรียนคำนามไปก่อนนะคะ คำนามนะคะคำนามคืออะไรคำนามคือคำที่ใช้เรียกคน พืชสัตว์สิ่งของนะคะและก็สถานที่ มีทั้งคำนามไม่ชี้เฉพาะและก็คำนามที่ชี้เฉพาะนะคะเรามาดูกันนะคะคำนามไม่ชี้เฉพาะเป็นอย่างไรคำนามที่ชี้เฉพาะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูคำนามนะคะ คำนามสามัญนะคะเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะจำนะคะคำนามสามัญเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปเห็นไหมคะ ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ คำนามสามัญนะคะเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไป ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงยกตัวอย่างเช่นนะคะ ครูเป้ให้ตัวอย่างมานะคะก็คือชาวนา นกยูงแล้วก็โรงเรียนนะคะเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะเป็นคำนามสามัญนะคะ ต่อไปค่ะชนิดที่2คำนามวิสามัญนะคะเป็นคำนามชี้เฉพาะ คำนามวิสามัญเป็นคำนามชี้เฉพาะนะคะนักเรียนนะเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์สิ่งของและสถานที่ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ มีใช้เรียกเพียงหนึ่งเดียวนะคะอย่างเช่นคำว่าธงไตรรงค์นะคะเรือสุวรรณหงษ์เห็นไหมคะจะมีเรียกชื่อเพียง ชื่อสิ่งเดียวนะคะเป็นคำนามชี้เฉพาะนะคะหรือคำนามวิสามัญนะคะ ง่ายๆนะคะเดี๋ยวครูเป้สรุปให้นะคะทวนใหม่อีกรอบคำนามคือคำที่ใช้เรียกคน พืช สัตว์สิ่งของและสถานที่นะแบ่งออกเป็น2ชนิดก็คือคำนามสามัญ คำนามสามัญใช้เรียกชื่อทั่วไปนะคะไม่ชี้เฉพาะเจาะจง ส่วนคำนามอันที่สองก็คือคำนามวิสามัญ ใช้เรียกชื่อ เฉพาะนะคะมีสิ่งเดียว จะไม่มีหลายสิ่งที่ให้เรียกนะคะนักเรียน พอจะจำได้ไหมคะ ส่วนเรื่องคำนามนะคะก็ มีเท่านี้นะคะ จะส่วนคำสรรพนามและคำกริยานะคะเอาไว้เรียนในอาทิตย์หน้าวันจันทร์หน้านะคะส่วนวันนี้ครูเป้จะให้นักเรียนนะคะเอาหนังสือขึ้นมานะคะทำการบ้านนะคะหนังสือภาษาไทยนะคะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่112นะคะ ข้อที่1ข้อที่2นะคะส่วนในหน้า113ก็ทำข้อที่3และข้อที่4นะคะ และหน้าที่114ทำข้อที่5นะคะทำเพียงเท่านี้ไม่ต้องไปทำข้ออื่นนะคะทำให้เสร็จแล้วก็ส่ง ลงในไลน์กลุ่มภาษาไทยเลยนะคะส่วนคนที่ยังทำงานไม่เสร็จก็ให้ตามงานด้วยนะคะอย่าลืมว่า ต้องส่งนะคะ เพราะครูเป้นะคะ ลงคลิปไป 3 ครั้งแล้วนะคะ บางคนยังไม่ส่งก็ยังมีอยู่นะคะ ช่วยตามงานด้วยนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ